บ้านยายเอิ้นเห็ดตีนแฮด จะแม่นคือเห็ดยูคาเนาะ ออกเป็นเงาๆ ยายมานามาหาเห็ดยูคา ฝนตก 3-4 มื้อแล้ว มาหาส่องเบิ่ง ออกบ่น้อมื้อนี้ แต่ว่าดอนนี่บ่ใหญ่ดอก มีอยู่สองสามต้น มันเคยออกอยู่หม่องนี้ก็ได้ ป่าใหญ่ไปเบิ่งมาแล้วบ่มี บ่ออก ยายก็เลยสิมาส่องเบิ่งนำหมู่นี่ บ่มีเว้ย บ่มี บ่มี บ่ทันออก ก็ย่างมาแถวนี้อีกก่อน บ่เทื่อมันมี เบิ่งโพนนี่ก่อน แต่เก่ามันเคยออกเห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮดอันปิ้งซุปได้เด้ ผู้ใดเคยกินบ่พี่น้อง เวลาออกมันสิออกเป็นเงาเป็นเงา เป็นดอกสีขาวๆ โอ้ย บ่แม่นแล้วบ่เนี่ย นั่น บ่แม่น แม่นแล้วบ่ โอ้ย มันออกยามนี้ตั๋ว ออกยามนี้ มันออกยามนี้ ปาด มุ่นซ้ำ ใหญ่เลยก็ได้ ปาด เงาหนึ่ง ปานเห็ดยูคา ส่ำกันกับเห็ดยูคาเลย มันดอกใหญ่ ผู้ใดเคยเห็นบ่เห็ดอีหยัง บ้านยายเอิ้นเห็ดตีนแฮด จะแม่นคือเห็ดยูคาเนาะ ออกเป็นเงาๆ มันออกนำโพนแล้วก็นำอันเหง้าไม้ เหง้าไม้ดู่ ส่วนมากสิออกนำเหง้าไม้ดู่ กินได้อยู่ส่ำนี่ เอาไปปิ้งแล้วก็ซุป ซุปกิน หอมหอมเด้นี่พี่น้อง บ่ตายเบื่อดอก เพราะว่ายายกินประจำ ยายเคยกิน หอมหอม ยามเวลาเฮาปิ้งสุกแล้วก็ปิ้งป่น ปิ้งป่น ปิ้งซุป ซุปแต่มันนี่ล่ะ บ่ได้ใส่อิหยังดอก เอาเมือบ้าน เอาเมือให้หมู่ป้าซุปกิน เพิ่นมัก มักเห็ดอันนี้ ซุปกิน เอาเมือเทิงเหง้า เทิงฮาก เทิงอิหยังเนี่ย เอาบ่หลมฮอดกะต่า หลมกะต่าพอดี บ่หลมปานใด มีดก็บ่ได้เอามาปาด ฟ้าวหลาย ฟ้าวนำหลาน อุ๊ย ย้านหลานตื่นแล้วก็ฟ้าว ไคตั๋วเอากะต่ามานำ ก็สิมาส่องเบิ่งเห็ดซื่อๆ เห็นก็เลยเอาเมือนำพร้อม มื้อนี้บ่ได้เห็ดยูคา ได้เห็ดตีนแฮดมาซุป ซุปกินแซ่บๆ หอมๆ